cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน Arduino TD 7120 MG Servo Motor 0 ถึง 270 องศา เฟืองโลหะทั้งหมด แรงบิดสูงสุดที่ 20 กิโลกรัมนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการ กดคลิกเข้าไปยังลิงก์อยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความสอนใช้งาน Arduino TD 7120 MG Servo Motor 0 ถึง 270 องศา เฟืองโลหะทั้งหมดแรงบิดสูงสุด 20 กิโลกรัมนั่นเองครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงมาด้านล่างเล็กน้อยนะครับผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรโดยละเอียด ถ้าผู้ใช้งานดูรูปภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่างอีกเล็กน้อยนะฮะจนไปถึงข้อที่ 3 ผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างอยู่หนึ่งโค้ด ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE เดี๋ยวขออนุญาตย้อนกลับไปในหน้าบทความครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของรูปภาพการเชื่อมต่อวงจร ในที่นี้ผู้ใช้งานบางท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมต้องต่อไฟเลี้ยงแยกทั้งๆที่ไฟเลี้ยงแยกก็เป็น 5 โวลต์ บนบอร์ด Arduino เองก็มีช่อง 5 โวลต์ให้ใช้ ใช่ไหมครับ ในส่วนนี้นะครับ เป็นเพราะว่าตัวเซอร์โวนะฮะในช่วงที่มันหมุน นะพอมันได้รับคำสั่งแล้วมันหมุนเนี่ย มันจะทำการกระชากไฟ เล็กน้อยนะกระชากไฟเล็กน้อย ทำให้ในบางครั้งถ้า บอร์ด Arduino ของผู้ใช้งานเนี่ยเชื่อมต่อกับ USB อยู่ แล้ว USB ตัวนั้นที่มาจากเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยแรงดันไฟมันไม่เสถียรแรงดันไฟมันอาจจะตกไปที่ 4.7 ว่าจริงๆแรงดันไฟจากช่อง USB มันไม่เสถียรนะฮะมันจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 4.7 ถึง 5 ประมาณนี้ แต่น้อยมากที่ไปเป็น 5 คงที่ นะครับ ดังนั้นแล้วถ้า มาตรฐานของมันคือผมตีให้ว่า 4.7 ถ้ามันเป็น 4.7 แล้วเมื่อเซอร์โวมันทำการกระชากไปเนี่ย มันจะหมุนรอบของมันไปได้ไม่เต็มที่ ก็คือแรงดันไฟไม่ถึงนั่นแหละคุณผู้ชม ดังนั้นแล้วนะครับ จึงจำเป็นที่จะต้องต่อไฟเลี้ยงแยก นะเพื่อให้มันกระชากไฟจากตัวอะแดปเตอร์ทีเดียวเลยจบๆไป เนื่องจากว่าในตัวอะแดปเตอร์เนี่ย มันจะมี ตัวเก็บประจุอยู่นะฮะทำให้เวลามันถูกกระชากไฟไปเนี่ย แรงดันไฟมันก็จะไม่ตกนั่นเองนะครับไม่เหมือนกับพวกบอร์ด Arduino ที่ ถ้ามันถูกกระชากไปปั๊บเนี่ยแรงดันไฟมันตกทันทีแล้วอาจจะเกิดการบอร์ดดับเกิดขึ้นอาจจะเกิดการบอร์ดดับได้นะเมื่อบอร์ดดับแล้วมันจะทำการรีเซ็ตคำสั่งตัวเองทำให้ servo มันไม่ยอมหมุนจากจุดนั้นทันทีนั่นเองนะครับโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทำความเข้าใจกันไว้ก่อนนะว่าทำไมจะต้องต่อเป็นไฟเลี้ยงแยกนั่นเองนะครับ โอเคต่อมาหลังจากที่เรานำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ ในโปรแกรมแล้วนะฮะ ขั้นตอนต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ดโดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะฮะจากนั้นเลือกมาที่เมนูพอร์ตเริ่มการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ดจากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งานในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด Arduino UNO R3 นะครับก็จะเลือกเป็น Arduino UNO ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดโดยเข้าไปที่แถบเมนูสเก็ตด้านบนแล้วเลือกมาที่เมนูอัปโหลดหรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนลูกศรที่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับจะเป็นเมนูการอัปโหลดเช่นเดียวกันเมื่อทำการกดเข้ามาที่เมนูอัปโหลดแล้วจะเห็นได้ว่าโปรแกรมจะแสดงหน้าต่างการบันทึกโค้ดขึ้นมาหากผู้ใช้งานไม่ต้องการที่จะบันทึกโค้ดก็ให้ทำการกดไปที่ปุ่มกากบาทด้านบนหรือปุ่ม cancel ด้านล่างก็ได้เหมือนกันนะครับจากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จ ก็จะมีข้อความ Done Uploading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้นะครับ และเห็นได้ว่าในขณะนี้ตัว servo ก็จะทำการหมุนไปตามองศาที่ได้กำหนดเอาไว้ในโค้ดนั่นเอง อันนี้กลับไปที่ 0 องศา ไปที่ 90 องศา แล้วไปต่อที่ 150 องศา แล้วไปจบที่ 270 องศาแบบนี้นะครับ โดยทุกช่วงการหมุนนะฮะจะมีการหน่วงเวลาอยู่ที่ 3,000 millisec หรือก็คือประมาณ 3 วินาทีนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ